วันนี้ก็สวัสดีนะคะ มาพบกับครอบครัวของเมษาลำซิ่งของพวกเรานะคะ ก็ได้สับปะรดมาหนึ่งคันรถนะคะ มาลงให้กับแม่เจ้าคุณแม่ตะวันแม่มะลิของพวกเรานะคะ วันนี้นะคะกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ แม่พ่อใจดีใจบุญทุกท่านนะคะ ช้างชราของพวกเราทั้งสามเชือกนะคะ คะแนนแม่พ่อใจดีใจบุญนะคะ เติมเข้ามาให้นะคะ ช้างชราทั้งสามเชือกนะคะ ได้ทานผลไม้หวานๆนะคะ แล้วก็ต้นสับปะรดแล้วก็หญ้าอ่อนๆนะคะ กราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ที่ท่านเข้ามาเมตตาช่องเล็กๆของพวกเรานะคะ ดูแม่เจ้าคุณนะคะ แม่เจ้าคุณตอนเช้าๆนะคะ มาอาบน้ำกับลูกควานนะคะ ขอบพระคุณแม่พ่อใจดีใจบุญมากๆเลยนะคะ ที่ท่านเมตตานะคะ เติมคะแนนเข้ามาให้นะคะ เลี้ยงช้างของพวกเราทั้งสามเชือกนะคะ ได้ทานผลไม้หวานๆนะคะ อาบน้ำนะคะ ตอนเช้าๆนะคะ จะได้สดชื่นนะคะ แม่เจ้าคุณนะคะ กินดีมากเลยนะคะ <laughs> ยาตรงอาบน้ำยังกินเลยนะคะ แม่พ่อจ๋าขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ที่ทุกท่านนะคะ เมตตาเข้ามานะคะ ให้กับแม่เจ้าคุณแม่ตะวันแม่มะลินะคะ ช้างของพวกเราทั้งสามเชือกนะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ร่ำรวยเงินทองโชคลาภก้อนโตๆนะคะ สาธุสาธุนะคะ ที่เข้ามาเมตตาช่องเล็กๆของพวกเรานะคะ ช่องเมษาลำซิ่งนะคะ ช่วงนี้พวกเราก็ไม่ได้ไลฟ์ทุกวันนะคะ แม่พ่อจ๋าเพราะว่าพวกเราย้ายที่ใหม่ก็ขรุขระนิดหน่อยนะคะ ลงตัววันไหนนะคะ แม่ควานก็จะมาขอคะแนนแม่พ่อใจดีใจบุญทุกวันเลยนะคะ เย็นนี้นะคะ เจอกับครอบครัวของพวกเรานะคะ ครอบครัวเมษาลำซิ่งนะคะ ช้างชราทั้งสามเชือกนะคะ ฝากแม่พ่อใจดีใจบุญทุกท่านเมตตาด้วยนะคะ ช่องเล็กๆของพวกเรานะคะ ช้างชราทั้งสามเชือกนะคะ รอความหวังความเมตตาจากแม่พ่อใจดีใจบุญทุกท่านนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ แม่พ่อจ๋าที่เข้ามาช่องเล็กๆนะคะ แม่ที่มาช่วยเป็นสะพานบุญทุกๆท่านนะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ร่ำรวยเงินทอง โชคลาภก้อนโตๆด้วยนะคะ สาธุสาธุนะคะ ช่องเด็กเล็กของพวกเรานะคะ ดูแม่เจ้าคุณนะคะอ้วนท้วนมากเลย กินไม่เลือกนะคะ <laughs> กินดีมากๆเลยนะคะ แม่พ่อจ๋าขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องเล็กๆของพวกเราด้วยนะคะ พวกเราตายายช้างชราทั้งสามเชือกนะคะ กราบขอบพระคุณแม่พ่อใจดีใจบุญทุกท่านนะคะ ขอให้ทุกๆท่านนะคะ มีสุขภาพกายแข็งแรงนะคะ แล้วก็ขอให้คุณพระนะคะ ไปคุ้มครองทุกท่านทั้งครอบครัวด้วยนะคะ สาธุสาธุนะคะ ดูแม่เจ้าคุณเราอาบน้ำก่อนนะคะ อาบน้ำแล้วสดชื่นนะคะ แม่พ่อจ๋าแม่เจ้าคุณเรานะคะ แม่เจ้าคุณคนสวยอาบน้ำกับลูกควานนะคะ <laughs> อาบน้ำดีมากๆเลยนะคะ กินอย่างเดียวนะคะ แม่พ่อจ๋ากินไม่เลือกนะคะ ขนาดตรงที่อาบน้ำนะคะ ยังดึงกินเลยนะคะ กินจุมากๆเลยนะคะ แม่ควานก็ได้คะแนนที่ทุกๆท่านนะคะ แม่พ่อใจดีใจบุญทุกท่านท่านเมตตาเข้ามานะคะ ช่วยเลี้ยงช้างชราทั้งสามเชือกของพวกเรานะคะ ได้ทานผลไม้หวานๆนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยนะคะ คนงาม กินหญ้า กินหญ้าตรงที่อาบน้ำพอดีเลยนะคะ อาบน้ำนะคะกินอย่างเดียวเลยอ้วนท้วนสมบูรณ์มากๆเลยนะคะ ได้คะแนนที่แม่พ่อใจดีใจบุญนะคะ เติมเข้ามาตอนเย็นๆนะคะ ได้ทานผลไม้หวานๆนะคะ รูปร่างอ้วนท้วนสมบูรณ์มากๆเลยนะคะ แม่พ่อจ๋าขอบพระคุณมากๆเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ แม่กวนขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะร่ำรวยเงินทองโชคลาภก้อนโตๆนะคะ สาธุสาธุนะคะ กราบขอบพระคุณมากๆค่ะ